สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในเรื่อง นามธรรมและการแก้ปัญหานะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาสำหรับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง มาตรฐานเกณฑ์เรียนรู้ ม สี่จุดสอง วิทยาการคำนวณ ตัวชี้วัดที่หนึ่งนะครับ ในบทนี้นะครับจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับความคิดเชิงนามธรรมและการที่เราจะนำความคิดเชิงนามธรรมหรือ ขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยมาแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับ ว่าในกระบวนการเรียนรู้เนี่ยหลังจากที่เราเรียนแล้วเนี่ยเราจะนำ ไปประยุกต์ใช้เพื่อที่จะแก้ปัญหาได้ยังไงนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ผู้เรียนสามารถเขียนอัลกอริทึมเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตจริงได้อย่างถูกต้อง สอง ผู้เรียนสามารถอธิบายความหมายของแนวคิดเชิงนามธรรมได้อย่างถูกต้อง สาม ผู้เรียนสามารถประยุกต์ใช้แนวคิดเชิงนามธรรมเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ นี่ก็คือจุดประสงค์การเรียนรู้ของ สื่อการสอนนี้ที่อยากจะให้ทุกคนสามารถทำได้หลังจากที่เรียนไปเสร็จแล้วนะครับ บทเรียนที่จะเรียนในวันนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือแนวคิดเชิงนามธรรม และส่วนที่สองขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ มาเริ่มบทเรียนกันเลยนะครับ แนวคิดเชิงนามธรรม แนวคิดเชิงนามธรรม abstract thinking หรือ abstraction เป็นองค์ประกอบหนึ่งของแนวคิดเชิงคำนวณ หรือในภาษาอังกฤษนะครับก็คือ computational thinking ซึ่งเป็นซึ่งใช้กระบวนการคัดแยกคุณลักษณะที่สำคัญเนี่ยออกจากออกจากรายละเอียดปลีกย่อยของปัญหา เพื่อให้ได้รายละเอียดของข้อมูลที่จำเป็นและเพียงพอในการแก้ปัญหา พูดสั้นๆนะครับก็เหมือนกับเราหยิบส่วนที่สำคัญ ออกมาจากส่วนที่ไม่สำคัญนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับจากภาพที่เราเห็นด้านบนคำว่า hello เนี่ย แต่ละตัวเนี่ยมีรูปแบบที่แตกต่างแตกต่างกันยังไงมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคนถูกไหมครับแล้วจากตัวอย่างเนี่ยเราจะได้เห็นรายละเอียดที่แตกต่างกันเช่นสีรูปแบบตัวอักษร ซึ่งรูปแบบที่แต่ละคนมีอยู่เนี่ยถ้าจะถ่ายทอดให้ผู้อื่นรับรู้และเข้าใจทุกอย่างเนี่ยมันคงจะเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับและอาจจะไม่มีความจำเป็นที่ผู้อื่นเนี่ยจะต้องรู้ทั้งหมดซะด้วย ในที่นี้นะครับ หากผู้รับข้อมูลต้องการทราบว่าคำนี้ประกอบไปด้วยอักขระใดบ้าง โดยไม่สนใจประเภทของตัวอักษรพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็กคำว่า hello ทุกตัวในตารางเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบเชิงนามธรรมเดียวกัน คือเป็นคำที่ประกอบด้วยอักขระ H E L L และ O นะครับ แต่ในบางสถานการณ์เนี่ยอาจจะสื่อว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเป็นเพียงอักขระภาษาอังกฤษ ห้า ตัว หรือเป็นคำภาษาอังกฤษเพียงหนึ่งคำก็ได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กันนะครับ การคัดกรองรายละเอียดของคำว่า hello เนี่ยเมื่อระบุความต้องการที่แตกต่างกันแล้วดังนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้าง อันแรกนะครับ ข้อมูลประกอบด้วยอักขระใดบ้าง แต่ละอักขระเป็นอักษรตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่ และมีสีอะไร ตัวที่สอง ข้อมูลประกอบด้วยอักขระใดบ้าง แต่ละอักขระประกอบด้วยสีอะไร ตัวที่สาม ข้อมูลประกอบด้วยอักขระใดบ้าง และตัวที่สี่ ข้อมูลประกอบด้วยอักขระกี่ตัว ตัวที่ห้า ข้อมูลประกอบด้วยคำกี่คำ จากข้อมูลที่เราได้มานี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีคำว่าตัว hello แต่ว่าความต้องการของเราเนี้ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ความต้องการนะครับ ซึ่งเราจะต้องเขียนอธิบายออกมาให้ตรงกับความต้องการที่เขาต้องการจะสื่อนะครับ ส่วนนี้นะครับคือตารางที่จะอธิบายคุณลักษณะเนี่ยของคำว่า hello ตามรายละเอียดที่ต้องการจากสไลด์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าจะมีการกำหนดระดับความละเอียดเนี่ยจากมากไปหาน้อย หรือก็คือจากความละเอียดเนี่ยไปหาความเรียบง่ายนะครับ รายละเอียดที่เราต้องการเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ส่วน จะเห็นเลยนะครับว่าข้อมูลประกอบด้วยอักขระอะไรบ้าง แต่แต่ละอักขระเป็นอักษรตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่และมีสีอะไร ตรงช่องที่มีคำว่าคำอธิบายคุณลักษณะของคำว่า hello เนี่ยเขาก็จะอธิบายอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าอักขระ H E L L และ O เนี่ยแต่ละอักขระเนี่ยมีสีเหลืองสีเขียวน้ำเงินแดง ซึ่งจะเป็นการอธิบายคุณลักษณะอย่างละเอียด และมีการแสดงรูปแบบคำว่า hello เนี่ยออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่ามีตัวพิมพ์ใหญ่กี่ตัวและตัวพิมพ์เล็กกี่ตัวนะครับ ถัดจากนั้นรองลงมาข้อมูลก็จะมีความละเอียดน้อยลงนะครับ เพราะว่าเราเริ่มคัดกรองส่วนที่สำคัญออกมาแล้วนะครับ ข้อมูลประกอบด้วยอักขระใดบ้าง แต่ละอักขระประกอบด้วยสีอะไร อักขระ H E L L และ O เนี่ยแต่ละอักขระมีสีเหลืองเขียวน้ำเงินแดงและม่วงตามลำดับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นเลยว่าความต้องการที่โจทย์ระบุมาเนี่ยจะเกิดการตัดทอนส่วนที่ไม่จำเป็นออกให้เหลือเฉพาะส่วนที่สำคัญ และหลังจากนั้นเราก็จะมาดูที่ความต้องการสุดท้ายนะครับ ข้อมูลประกอบด้วยคำกี่คำ คำอธิบายคุณลักษณะของ hello เนี่ยก็มีแค่ประโยคสั้นๆประโยคเดียวนะครับ คือคำว่าคำภาษาอังกฤษหนึ่งคำ และสามารถเขียนออกมาในรูปแบบของนามธรรมได้เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง ถัดจากนั้นครับ การคัดเลือกคุณลักษณะที่จำเป็นต่อการแก้ปัญหา การคัดเลือกคุณลักษณะที่จำเป็นต่อการแก้ปัญหาเนี่ย คือการพิจารณาปัญหาที่อาจประกอบไปด้วยรายละเอียดจำนวนมาก ทั้งที่ไม่จำเป็นและและจำเป็นต่อการแก้ปัญหา ดังนั้นในการแก้ปัญหาเนี่ย เราก็ควรจะเลือกเฉพาะรายละเอียดที่จำเป็นเท่านั้น จากตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสอง นี้นะครับ ห้องเรียนห้องหนึ่งในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง มีนักเรียนอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ คน เพื่อเป็นการต้อนรับเปิดเทอม กวนเพื่อนรักเนี่ยซึ่งประกอบด้วยหนูนิด หนูแนน และหนูหน่อยเนี่ย ได้ไปรับประทานอาหารที่ร้านป้าแต๋วใกล้โรงเรียน และตกลงกันว่าไม่ว่าใครจะสั่งอะไร ก็จะจ่ายค่าอาหารคนละเท่าๆกัน โดยมีรายการอาหารดังนี้ ทางช่องขวามือคือช่องรายการอาหารนะครับ ประเภทและก็ราคาระบุเอาไว้ ซึ่งเราจะใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับ มาหาข้อมูลที่เราต้องการเนี่ย โดยที่เราจะตัดทอนส่วนที่ไม่จำเป็นทิ้งออกไป ต่อมานะครับ หลังจากที่เรารู้ข้อมูลรายการอาหารประเภทและราคาแล้วนะครับ ถัดจากนั้นนะครับ เราจะนำข้อมูลนั้นนะครับ มาหาข้อมูลที่จำเป็นและหาคำตอบของความต้องการที่เด็กๆทั้งสามนั้นต้องการจะได้นะครับ ซึ่งจากรายละเอียดทั้งหมดนี้นะครับ เราต้องการเพียงแค่สองอย่างเท่านั้นครับ นั่นก็คือราคาอาหารแต่ละรายการที่สั่ง และจำนวนเพื่อนที่ไปทานอาหารด้วยกัน โดยเราจะนำราคาอาหารแต่ละรายการที่สั่งเนี่ยนำมารวมกันนะครับ จากนั้นหารด้วยจำนวนเพื่อนที่ไปนะครับ ซึ่งประกอบด้วยสามคนก็คือหนูนิด หนูแนน และหนูหน่อยนะครับ หลังจากที่หารสามแล้วนะครับ คำตอบที่ออกมาได้นั้นก็คือ ห้าสิบหกจุดสาม บาทนั่นเองครับต่อไปนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของปัญหาและการแก้ปัญหา หลังจากที่เราได้คัดแยกรายละเอียดที่จำเป็นออกมาจากรายละเอียดที่ไม่จำเป็นแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็คือการที่เราจะจะถ่ายทอดรายละเอียดนี้นะครับ ไปสู่ผู้ที่จะวิเคราะห์และแก้ปัญหา ซึ่งมันก็เป็นไปได้หลายรูปแบบเลย หากผู้แก้ปัญหาคือบุคคลอื่น การถ่ายทอดปัญหาเนี่ยสามารถทำได้โดยอธิบายเป็นข้อความ และอาจใช้แผนภาพประกอบนะครับ หากผู้แก้ปัญหาคือคอมพิวเตอร์ การถ่ายทอดวิธีการแก้ปัญหาก็จะอยู่ในรูปแบบของภาษาโปรแกรมนั่นเองนะครับ ตัวอย่างนะครับ ลุงสมบัติต้องการหารายได้เสริมโดยการตัดถนนส่วนบุคคลที่อนุญาตให้ผู้ขับขี่ยานพาหนะผ่านไปมาได้ แต่ต้องจ่ายค่าผ่านทาง โดยเริ่มต้นที่คันละ สิบ บาท บวกกับค่าธรรมเนียมที่คิดตามจำนวนล้อของยานพาหนะล้อละ ห้า บาท ตัวอย่างเช่นรถเก๋งสี่ล้อจะต้องเสียค่าผ่านทาง สิบ บวก สี่ คูณด้วย ห้า เท่ากับ สามสิบ บาทนั่นเองครับ ส่วนคนเดินเท้าสามารถสัญจรผ่านไปมาได้โดยไม่ต้องเสียค่าผ่านทางนะครับ ตามภาพเนี่ยให้อธิบายสถานการณ์ใหม่ที่ประกอบด้วยรายละเอียดน้อยที่สุด โดยที่ยังมีข้อมูลเพียงพอที่จะนำไปคำนวณว่าลุงสมบัติเนี่ยสามารถเก็บค่าผ่านทางได้เป็นจำนวนทั้งสิ้นกี่บาท จะสังเกตจากภาพข้างล่างนะครับ เราจะดูว่ามียานพาหนะกี่ประเภทและจำนวนเท่าไหร่ มีคนเดินเท้าเท่าไหร่ หลังจากที่เราได้ข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะนำไปหาความต้องการ ซึ่งก็คือลุงสมบัติเนี่ยสามารถเก็บค่าผ่านทางได้เท่าไหร่ จากสถานการณ์ข้างต้นนะครับ เราสามารถพิจารณาให้เหลือเพียงรายละเอียดที่จำเป็นได้ดังนี้นะครับ ยานพาหนะหนึ่งล้อจำนวนสองคัน ยานพาหนะสองล้อจำนวนสามคัน ยานพาหนะสามล้อจำนวนหนึ่งคัน และยานพาหนะสี่ล้อจำนวนสามคันนะครับ ค่ายานพาหนะผ่านทางเริ่มต้นคันละสิบบาท ค่ายานพาหนะผ่านทางเพิ่มเติมล้อละห้าบาท ค่าผ่านทางทั้งหมดนะครับ เมื่อเขียนออกมาเป็นสมการแล้วนะครับ เราก็จะนำจำนวนยานพาหนะทั้งหมดเนี่ยคูณด้วยสิบ บวกด้วยจำนวนล้อทั้งหมดที่คูณด้วยห้านะครับ หลังจากที่เราคำนวณตามสมการนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คำตอบที่ออกมาก็คือ สองร้อยห้า บาท เห็นไหมครับ การที่เราจะหาความต้องการได้เนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเอารายละเอียดปลีกย่อยที่มันไม่จำเป็นเลยนะครับ อย่างที่รูปที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ รถสีแดง รถสีเขียว จักรยานล้อเดียว หรือจักรยานสองล้อ รถบรรทุก หรือว่ารถยนต์ธรรมดานะครับ มันเป็นรายละเอียดที่เราไม่จำเป็นที่ต้องใช้ในการหาว่าลุงสมบัติเนี่ยได้ค่าตอบแทนจากการที่เขาเปิดถนนให้คนผ่านทางเนี่ยเท่าไหร่ หลังจากที่เราตัดรายละเอียดออกไปทั้งหมดแล้ว ก็จะเหลือเพียงจำนวนล้อราคา ซึ่งพอผ่านการคำนวณแล้วนะครับ จะได้ความต้องการออกมาตรงตามกับที่ลุงสมบัติต้องการ ซึ่งก็คือ สองร้อยห้า บาทนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสี่ กันนะครับ ถัดจากนี้นะครับ จะเป็นการเขียนแผนภาพเชิงนามธรรมแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับ เราจะมาดูที่ภาพทางขวามือก่อนนะครับ ภาพนี้นะครับ เป็นแผนภาพแสดงที่ตั้งของสถานที่ต่างๆนะครับ รวมถึงเส้นทางระยะและระยะทางของถนนแต่ละเส้น โดยให้มีรายละเอียดเพียงพอที่จะหาคำตอบเหล่านี้ได้ ซึ่งก็คือเส้นทางเดินจากโรงเรียนกลับบ้านที่ใช้ระยะทางสั้นที่สุด เส้นทางเดินจากโรงเรียนกลับบ้านที่สั้นที่สุดโดยแวะร้านขายขนม เส้นทางเดินจากโรงเรียนกลับบ้านที่สั้นที่สุดโดยแวะร้านขายขนม และเลือกเดินเฉพาะถนนที่มีร่มเงาเท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นข้อกำหนดที่โจทย์ต้องการที่จะให้เราหาคำตอบเหล่านี้ออกมาให้ได้นะครับ แล้วเราจะสามารถเขียนแผนภาพออกมาได้ยังไง ก็มาดูตรงนี้เลยนะครับ เราจะสามารถเขียนแผนภาพเชิงนามธรรมที่ให้เพียงพอ กับข้อคำตอบเหล่านี้ได้นะครับ ก็คือสัญลักษณ์รูปวงรีนะครับ จะแทนสถานที่ เส้นตรงแทนถนนที่เชื่อมระหว่างสถานที่ ตัวเลขกำกับเส้นแทนระยะทางของถนน และเส้นสีเขียวนะครับ แทนถนนที่มีร่มเงานะครับ เราจะเขียนออกมาเป็นแผนภาพเชิงนามธรรมได้อย่างนี้นะครับ โดยที่เราตัดทอนรายละเอียดที่ไม่จำเป็นออกไปแล้ว เหลือเพียงเส้นทางและระยะทางกับสถานที่เท่านั้นนะครับ ที่เราจำเป็นจะต้องใช้ แล้วถ้าหากเราอยากจะแก้ปัญหาสามข้อก่อนหน้านี้ล่ะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับที่ ข้อเมื่อสักครู่นะครับ แต่ว่าเราจะตัดเอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการเท่านั้น นั่นก็คือดูที่ส่วนของปัญหานะครับ เส้นทางเดินจากโรงเรียนกลับบ้านที่ใช้ระยะทางสั้นที่สุด หากตอบในคำในคำตอบเชิงนามธรรมนะครับ จะเห็นได้ว่าเราจะเดินจากโรงเรียนไปที่ห้องสมุดและเดินไปที่บ้านนะครับ ซึ่งจะใช้ระยะทางทั้งหมดเนี่ย เก้าร้อย เมตร เส้นทางเดินจากโรงเรียนกลับบ้านที่สั้นที่สุด โดยแวะร้านขายขนม เราต้องแวะร้านขายขนมด้วยนะครับ โดยที่สั้นที่สุดดังนั้นเราจะแวะห้องสมุดไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินจากโรงเรียนไปที่ร้านขนมแล้วก็กลับบ้านเลยนะครับ ซึ่งจะใช้ระยะทางทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย เมตรครับ และถ้าหากเดินทางจากโรงเรียนกลับบ้านที่สั้นที่สุดนะครับ โดยที่แวะร้านขายขนม และเลือกเดินเฉพาะถนนที่มีร่มเงาเท่านั้น ก็ต้องเดินจากโรงเรียนนะครับ ไปที่ร้านขายขนม ห้องสมุด จากนั้นก็กลับบ้าน โดยเนี่ยที่เราจะแวะห้องสมุดด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าระยะทางที่ใช้ทั้งหมดเนี่ย ก็คือ สองพันสี่ร้อย เมตรนะครับ หรือคือ สองจุดสี่ กิโลเมตรนั่นเอง สรุปนะครับ การนำแนวคิดเชิงนามธรรมไปใช้ในการแก้ปัญหานะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการคัดแยกคุณลักษณะที่สำคัญออกจากรายละเอียดที่ไม่จำเป็น เพื่อให้ได้ข้อมูลที่จำเป็นเพียงพอและกระชับในการถ่ายทอดองค์ประกอบของปัญหา ทำให้การแก้ปัญหามีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยให้การออกแบบขั้นตอนวิธีในการหาคำตอบเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับ อีกทั้งยังเพิ่มโอกาสที่จะพบว่าปัญหาที่กำลังแก้ไขเป็นสิ่งเดียวกันกับปัญหาเดิมที่เคยแก้ไปแล้วหรือเปล่า ซึ่งจะส่งผลให้สามารถนำวิธีการที่มีอยู่แล้วนะครับ มาประยุกต์ใช้งานได้โดยไม่ต้องออกแบบวิธีการแก้ปัญหาใหม่ตั้งแต่ต้น เป็นยังไงกันบ้างครับ การที่เรานำแนวคิดเชิงนามธรรมเนี่ยมาใช้แก้ปัญหาเนี่ยมันใช้แก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่า จากข้อคำถามที่เราผ่านกันไปเมื่อสักครู่นะครับ จะเห็นได้ว่าการนำแนวคิดเชิงนามธรรมมาใช้แก้ปัญหาเนี่ยสามารถทำได้จริงแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวหรือไกลตัวเราก็ตาม เราสามารถใช้วิธีคิดนี้นะครับ มาแก้ปัญหา บางคนอาจจะสามารถแก้ปัญหาได้โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ แต่ความจริงแล้วนะครับ เรามีกระบวนการคิดอยู่ในสมองของเราอยู่แล้ว หลังจากที่เรานำมันแปรรูปออกมานะครับ ก็จะกลายเป็นแนวคิดเชิงนามธรรมที่เขียนลงในกระดาษที่ตัดทอนรายละเอียดและเอาเฉพาะส่วนที่สำคัญที่สุดมา ซึ่งก็เป็นแนวคิดที่จะใช้ในการแก้ปัญหานะครับ หลังจากนี้จะเข้าสู่ช่วงของส่วนที่สองเกี่ยวกับขั้นตอนการแก้ปัญหาแล้วนะครับ หลังจากที่เราทราบแนวคิดเชิงนามธรรมแล้ว ก็จะสู่ขั้นตอนที่เราจะถ่ายทอดออกมา อ่าในปัจจุบันนะครับ การดำเนินชีวิตเนี่ยจะต้องมีการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสารอยู่ตลอดเวลา โดยมีระบบการทำงานที่ซับซ้อนอยู่เบื้องหลังนะครับ เช่นสมาร์ทโฟนที่ทำหน้าที่ในการสื่อสาร และมีโปรแกรมสำหรับสื่อสารอยู่เบื้องหลัง ซึ่งโปรแกรมเหล่านี้นะครับล้วนอาศัยการเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหาทั้งสิ้น การแก้ปัญหาเนี่ยเป็นกิจกรรมพื้นฐานในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ปัญหาบางปัญหาเนี่ยก็สามารถคิดหาคำตอบได้ทันที แต่ในบางปัญหาเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานในการค้นหาคำตอบ ซึ่งคำตอบที่ได้เนี่ยต้องสามารถพิสูจน์ได้เป็นคำตอบที่ดีที่สุด น่าเชื่อถือและสามารถนำไปใช้อ้างอิงได้นะครับ ดังนั้นจึงได้เกิดขึ้นมาเป็นขั้นตอนการแก้ปัญหานั่นเองครับ ขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ ประกอบไปด้วย สี่ ขั้นตอนดังนี้นะครับ นั่นคือการวิเคราะห์และการกำหนดรายละเอียดของปัญหา การวางแผนการแก้ปัญหา การดำเนินการแก้ปัญหา การตรวจสอบและการประเมินผลครับ การวิเคราะห์และการกำหนดรายละเอียดของปัญหานะครับ คือการที่เราจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับรายละเอียดเงื่อนไขข้อกำหนด รวมถึงข้อจำกัดต่างๆของปัญหานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะวิเคราะห์ว่าข้อมูลใดที่มีความจำเป็นในการแก้ปัญหา นะตรงส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนกับแนวคิดเชิงนามธรรมแล้วนะครับ ที่จะแยกส่วนที่จำเป็นออกจากส่วนที่ไม่จำเป็น ขั้นตอนที่สองครับ การวางแผนการแก้ปัญหา เป็นการคิดค้นกระบวนการต่างๆนะครับ ที่เป็นลำดับขั้นตอน ซึ่งตรงนี้นะครับจะต้องอาศัยประสบการณ์และความรู้ของผู้ที่จะมาแก้ปัญหาเนี่ย โดยอาจจะนำวิธีที่เคยแก้ปัญหาแล้ว หรือค้นหาวิธีอื่น แล้วนำมาประยุกต์เข้ากับปัญหาที่กำลังแก้ไข เครื่องมือที่ใช้ในการวางแผนแก้ไขปัญหาสำหรับการพัฒนาโปรแกรมเนี่ย เราอาจจะเลือกใช้รหัสลำลองหรือผังงาน โดยวิธีแก้ปัญหาแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าขั้นตอนวิธีหรืออัลกอริทึม ขั้นที่สามนะครับ ดำเนินการแก้ปัญหา เป็นการพัฒนาโปรแกรมตามอัลกอริทึมที่ได้วางไว้นะครับ โดยอาจใช้ภาษาโปรแกรมช่วยในการดำเนินการ ขั้นที่สี่นะครับ ตรวจสอบและประเมินผล ขั้นตอนนี้นะครับ ควรจะควบคู่ไปกับขั้นตอนการดำเนินการแก้ปัญหา โดยที่เราจะตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้ หากผลลัพธ์ที่ได้ไม่ถูกต้องนะครับ หรือยังมีส่วนที่ต้องแก้ไขเนี่ย เราก็ต้องย้อนกลับไปทำซ้ำตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องนั่นเองครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ ตัวอย่างที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ จากสถานการณ์นี้นะครับ เราต้องการจะหาค่ามากที่สุดของตัวเลขทั้งสามจำนวน ซึ่งก็ได้แก่ สามสิบ ห้า และก็ ยี่สิบห้า หากเราจะสามารถหาค่ามากที่สุดเนี่ย เดี๋ยวเราจะเขียนมันออกมาให้อยู่ในรูปแบบของขั้นตอนการแก้ปัญหา เดี๋ยวเราจะเขียนมันด้วยวิธีไหนมาดูกันนะครับ ขั้นตอนการแก้ปัญหานี้นะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหาก่อน ข้อมูลเข้าก็คือ เราจะนำข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยเข้ามาวิเคราะห์นะครับ ซึ่งประกอบด้วยจำนวน สามจำนวนก็คือ สามสิบ ห้า และ ยี่สิบห้า ต่อไปข้อมูลออกก็คือผลลัพธ์ที่เราต้องการจะ ได้หรือผลลัพธ์ที่เราต้องการจะหานะครับ ซึ่งก็คือตัวเลขที่มีค่ามากที่สุด วิธีตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ก็จะใช้วิธีการดำเนินการหาตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดด้วยตัวเองนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สองครับ การวางแผนการแก้ปัญหา เปรียบเทียบจำนวนที่หนึ่งกับจำนวนที่สองเนี่ยนะครับ เพื่อหาค่ามากระหว่างสองจำนวน นำค่าที่ได้มาเปรียบเทียบกับค่าที่สามเพื่อหาค่าที่มากกว่า และค่าที่มากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นผลลัพธ์จากขั้นตอนก่อนหน้านะครับ ขั้นที่สามนะครับดำเนินการแก้ปัญหาดำเนินการทดสอบตามขั้นตอนที่เราได้วางแผนไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ นั่นก็คือเปรียบเทียบจำนวนที่หนึ่งก็คือ สามสิบ กับจำนวนที่สอง คือ ห้า นะครับ แล้วเราก็พบว่า สามสิบ นั้นมากที่สุด นำค่าที่ได้ซึ่งก็คือ สามสิบ นะครับ มาเปรียบเทียบกับค่าที่สาม ซึ่งก็คือ ยี่สิบห้า และพบว่า สามสิบ มีค่ามากที่สุด ดังนั้นค่าที่มีค่ามากที่สุดก็คือ สามสิบ ครับ ขั้นที่สี่นะครับ ตรวจสอบและประเมินผล เมื่อเราพิจารณาคำตอบแล้วนะครับ ผลที่ได้นั้นก็คือ สามสิบ มีค่ามากที่สุดนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการนำแนวคิดเชิงนามธรรมและขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหามาแก้ปัญหาที่เราจะอาจจะได้เจอในชีวิตประจำวัน หลังจากนี้นะครับ เมื่อเราได้เรียนเรื่องนี้ไปแล้ว เราก็จะสามารถนำสิ่งที่เราเรียนรู้ในวันนี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้เข้ากับชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การเลือกซื้อของ หรือว่าจะเป็นการวางแผนการจัดการบริหารเวลาชีวิตนะครับ ต่างก็สามารถใช้กระบวนการคิดแบบนี้นะครับ เพื่อแก้ปัญหาได้ทั้งนั้น ก็วันนี้ก็ขอ จบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ และหวังว่าทุกคนจะนำสิ่งที่สอนนี้นะครับ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ สวัสดีครับ